อ่ะไปค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับนะคะ เข้าสู่ห้องรับแขกข่าวสดค่ะ แล้ววันนี้นุ่นก็อยู่กับน้องๆ BNK48 เย้ โอ้สดใสกันมากๆเลยวันนี้นะคะ เราก็จะมาพูดคุยเอ่อพูดคุยค่ะกับ สองซิงเกิลใหม่เนาะ จะเป็นยังไงนั้นเดี๋ยวก่อนอื่นให้น้องๆได้แนะนำตัวว่าใครเป็นใครกันก่อนเลยค่ะ
ได้เลยค่ะ พร้อมกันก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา
BNK48 ค่ะ
อืม ค่ะ
ฝั่งนี้
อ่ะ
ฝั่งนี้เลย
เลย ค่ะ
สวัสดีค่ะน้ำใสค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะแพนด้าค่ะ
สวัสดีค่ะจ๋าค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ ไข่มุกค่ะ
อืม
สวัสดีค่ะ สตางค์ค่ะ
สวัสดีค่ะ จีจี้ค่ะ
สวัสดีค่ะแบมบูค่ะ
สวัสดีค่ะ ผักขมค่ะ
สวัสดีค่ะมิโอริค่ะ สวัสดีค่ะขมิ้นค่ะ
สวัสดีค่ะบัวขวัญค่ะ อืม
สวัสดีค่ะ นิกกี้ค่ะ
ค่ะ
เย้
จะแนะนำต่อก็ยังไงอยู่นะคะ อ่ะเดี๋ยวพูดถึงเพลงเลยสองเพลงนี้มันเป็นมายังไงคะสำหรับสองเพลงใหม่ของเรา
ค่ะก็ต้องเกริ่นก่อนนะคะว่าซิงเกิลนี้ซิงเกิลที่
อืม
เก้า ของพวกเราค่ะ ก็มีชื่อว่า Heavy Rotation ค่ะ ก็ซิงเกิลนี้นะคะได้
อืม
รับเลือกมาจาก เอ้ยไม่ใช่ว่ารับเลือก
มาจาก
ซิง ซิงเกิลนี้นะคะก็เป็นซิงเกิลที่มีผลมาจากงาน
อืม
General Election ที่ผ่านมานะคะ ก็แฟนคลับเป็นคนโหวตให้พวกเราได้รับตำแหน่งต่างๆ ในเพลงนี้ค่ะ ก็สำหรับเพลงทั้งสองเพลงก็เป็น Unit Undergirl แล้วก็ Next Girl นะคะสำหรับ Unit Undergirl ก็เป็นลำดับที่ สิบเจ็ดถึงสามสิบสอง ค่ะ ก็มีไข่มุกเป็น center เองค่ะ
อืม
ชื่อเพลงว่าวิ่งไปสิ..แพนกวินค่ะ
อื
ค่ะสำหรับทีมสำหรับทีม
ม
Next Girl นะคะก็เป็นเพลงวิ่งควาซันค่ะ
อืม
หรือว่าวิ่งสามครั้งนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ อ่ะ อย่างไข่มุกเองรู้สึกยังไงบ้างที่เราแบบได้มาเป็น center
เอ๊ะก็รู้สึกดีใจค่ะ
อืม
เพราะว่าก็อย่างที่บอกไปว่าเออเป็นซิงเกิลที่แฟนคลับเป็นคนโหวตให้เราด้วยค่ะเราก็รู้สึกว่าเออตำแหน่งเนี้ยที่เราได้มา
อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าภูมิใจกับ
อืม
ความรักที่แฟนคลับมอบให้เราอย่างนี้ค่ะ
อืม
แต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้สึกกดดันค่ะ เป็นความเครียดเหมือนกัน
อืม
เพราะว่าเป็นครั้งแรกของไข่มุกที่ได้รับตำแหน่ง
อืม
center ค่ะ
อืม
ก็แต่ว่าไข่มุกก็คิดว่าเราเปลี่ยนความกดดันน่ะเป็นแรงในการทำงานดีกว่าในการซ้อมในการทำพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นค่ะ
อืม อ่า แล้วส่วนน้องจ๋าเองล่ะคะ
ค่ะก็เหมือนกันเลยค่ะ
อืม
ดีใจมากที่ได้รับตำแหน่ง center นะคะ เพราะว่าเอ่อโดยเฉพาะซิงเกิลนี้เนี่ยมาจากพลังแห่งความรัก แล้วก็แรงสนับสนุนของแฟนคลับทุกๆคนนะคะ ก็เลยยิ่งดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกกดดันตื่นแล้วก็ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่าเพื่อนๆในทีมเนี่ยก็คือมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นเลยทั้งแบบสายร้องสายเต้นอะไรแบบนี้มาเต็มกันมากเลยค่ะ
อืม
ก็เลยรู้สึกแอบกดดันนิดนึง แล้วก็รู้สึกเหมือนตัวเองเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไร ทูตสัมพันธภาพระหว่าง <laughs> ระหว่างเชียงใหม่กับกรุงเทพเพราะว่าเพราะว่าทีมของเราเนี่ยมี
อืม
ซี จี เอ็ม ถึง ห้า คนเลยค่ะ
อืมค่ะอย่างน้องคนอื่นๆนะคะมีใครแบบยังไงบ้างกับเพลงนี้ใครจะแบบพูดด้านหลังหน่อยไหมคะ
ใครที่เพิ่งติดครั้งแรกไหมจีจี้ไหมติดครั้งแรก
อ๋อ ก็
อืม
อันนี้มันเป็นแบบว่าผลจากการ general election ใช่ไหมคะ อย่างหนูเนี่ยคือครั้งแรกก็คือที่ลงเลือกตั้งใช่ไหมคะ
อืม
ก็ครั้งแรกคือไม่ติดอันดับอะไรเลยค่ะหนึ่งในสามสิบสอง
อื ม
แล้วเราก็เลยไม่ได้คาดหวังว่าเฮ้ยเพลงนี้ว่าเราจะติดแบบถึง Under Girl อะค่ะ ก็เลยรู้สึกกดดันตอนแรกตอนแรกไม่ได้คาดหวังเลยดีกว่า
อ่า
ก็เลยเขียนในใบสมัครไปว่า สามสิบสอง ค่ะ ซึ่งแบบตอนแรกมันเป็นอันดับสุดท้ายแต่ว่าตอนนี้มีถึง
อืม
สี่สิบแปด อันดับค่ะ
อืม
ก็แฟนคลับก็ส่งมาถึง ยี่สิบสาม เลยค่ะ ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าได้มาอยู่ตรงนี้
นี่นะคะเดี๋ยวพูดถึงบรรยากาศการถ่ายทำ เอ็ม วี กันบ้างเนาะเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศจริงๆแล้ว
Happy ค่ะ
ใช
อื่ ม
happy แต่พวกเราก็ถ่ายกันตั้งแต่เช้ายันเช้าอีกของอีกวันหนึ่งเลยค่ะ ใช่เรียกว่าถ่ายข้ามวันข้ามคืนเลย แต่ว่า เอ็ม วี ออกมาพวกเราก็ยังดูสดใสกันหมดเลยค่ะ
เออใช่ไหมคะด้วยความที่มันยังแบบเด็กพลังเยอะอะไรอย่างงี้ด้วยไหม
อาจจะด้วยแต่แต่ตอนพักพวกเราก็แอบงีบกันบ้างตอน
อ๋อใช่ไหมคะ
ใช่
ค่ะแล้วด้านเพลงแบบวิงเองเนี่ยมีสไตล์บอกรักแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากให้แบบว่ามันสื่อเรื่องราวใน M เอ่อใน เอ็ม วี เนี่ยพูดให้ฟังหน่อยได้ไหมคะว่ามันสื่อความหมายอะไรยังไง
ได้ค่ะ ก็ใน เอ็ม วี เนี่ย ก็จะเป็นประมาณว่าแก๊งเด็กสาวนะคะไปพบเจอกับสมุด
อ่า
เป็นแก๊งเลยเหรอ
ลึกลับ
เป็นแก๊งเลยเหรอ
แก๊งเลยเป็นแก๊งค่ะ
เป็นแก๊งเลยนะ
เป็นแก๊งเลยครับผม
คือว่าแก๊งเพื่อนเนี่ยก็ไปเจอสมุดลึกลับอันนึงค่ะ
อืม
ซึ่งแบบเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับว่าสอนเคล็ดลับการวิ้งอะไรแบบนี้ค่ะ เพื่อนๆเนี่ยก็ลองแบบไปวิ้งตามอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ก็ทำสำเร็จค่ะ แล้วทีนี้หนูเนี่ยที่แอบชอบรุ่นพี่คนนึง ซึ่งเขาแบบ popular มากก็เลยอยากจะลองบ้าง
อืม
เพราะว่าแบบอยากจะสารภาพกับเขาแต่ไม่กล้า ก็เลยใช้การวิ้งแทนอะไรอย่างนี้ ซึ่งครั้งลองครั้งแรกเนี่ยก็ไม่สำเร็จค่ะ เพราะว่าแบบไม่มั่นใจไม่กล้าอะไรแบบนี้ก็ไม่สำเร็จ จนเพื่อนๆเนี่ยก็เชียร์เป็นกำลังใจให้จนในที่สุดนะคะ ก็ทำสำเร็จค่ะ ปล่อยเอาตีนะคะ <laughs> วิ่งทั้งหมดสามครั้งเลยค่ะ
อื
รุ่นพี่ล้มกันเลยทีเดียว
ม
ใช่ค่ะ
ใช่
ออโตคิว
ค่ะอ่ะแล้วยังปล่อยไปแล้วแบบได้กระแสตอบรับกันยังไงบ้างเพลงนี้สองเพลงนี้เลย
ก็ถือว่าการตอบรับดีมากเลยค่ะ ก็
อืม
อยากขอบคุณแฟนคลับมากๆนะคะ ที่แบบว่าสนับสนุนพวกเราแล้วก็ทำให้พวกเราได้มาอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ขอบคุณที่ใช่ค่ะก็สนับสนุนพวกเราอย่างเต็มที่ค่ะ
อืมเนาะก็ยังมีแฟนคลับหนาแน่นตามตลอดเหมือนกันก็คือได้กลับมาเจอแฟนๆอีกครั้งรู้สึกกันยังไงบ้างเด็กๆ
คิดถึงค่ะห่างหายไปนานมากใช่ดีใจค่ะ
อื ม
มีโอกาสได้กลับมาแล้วแบบ new normal ค่ะ
อืม พูดถึงชุดกันบ้าง โอ้โห น่ารักมากๆเลย
นี่พวกเรา proud to present มากเลย
เออใช่ไหมคะ ยังไงบ้างพูดถึงชุดหน่อย
ก็เป็นชุดเพนกวินค่ะใช่ไหมมีมีปาก มีตา มีหาง
ใช่ พี่ไข่เป็นคนคิดดีไซน์ชุดด้วยนิดหน่อย
คนมีส่วนส่วนร่วมในการ
ใช่ ก็จริงๆแล้วทางญี่ปุ่นนะคะเป็นคนออกแบบชุดซิงเกิลให้เราอยู่แล้วค่ะ ก็แต่ว่าเขาก็จะมีหลาย ๆ แบบมาให้เลือกค่ะ ก็จะมีทั้งกระโปรงกางเกง แต่ว่าไข่มุกดูจาก member ทุกคนน่าจะอยากใส่กระโปรงนะคะ แล้วก็แบบดูมีความมั่นใจมากกว่าเวลาใส่กระโปรงก็เลยเลือกเป็นกระโปรงค่ะ แล้วก็หมวกจริงๆอ่ะมีอีกแบบหนึ่งที่น่ารักมากไข่มุกชอบมากๆเลยคือ เป็นหมวกทรงกลมเป็นลูกเสือค่ะ ข้างหน้าก็เป็นนกเพนกวิน แล้วก็มีขนนกเล็กๆตรงนี้ค่ะ รู้สึกว่าน่ารัก แต่เขาบอกว่าอยากให้ทุกคนใส่แล้วดูเป็นแบบเป็นฝูงเพนกวินจริง ๆ เราก็เลยแบบเปลี่ยนเป็นแบบ hood ค่ะ ใช่ เวลาใส่ก็ดูแบบเป็นเพนกวินเหมือนกันทุกคน
ถ้ามองจากข้างหลังก็คือ
ใช่
เป็นแล้วใช่ไหมคะแล้วแต่ละคนก็คือชอบด้วยสำหรับตรงนี้ค่ะอีกฝั่งล่ะคะชุดยังไงบ้างมี
ไม่ลอยไม่ลอย
ชุดเราเนี่ยเป็นชาวแจวค่ะ แจวแจวจำเป็นน้ำไม่ไหนไม่ถึงว่าเราเป็นสายชาวแจวกันไม่ใช่ค่ะ คือเราเป็นแบบเป็นนักเรียนกาลสีเรือ
ใช่ค่ะ
ก็คือเป็นนักเรียนไปมัธยมนั่นเองครับผมค่ะ
แต่ว่าพี่จ๋าก็คือเป็นเชฟเป็นกุ๊ก
ใช่ คือตอนแรกอะคอนเซปต์คือเป็นนักเรียนกะลาสีเรือ แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่ากลายมาเป็นเชฟได้ยังไงนะคะ
หมวกเหมือน
เป็นหมวกเหมือนกันอาจจะเป็นคุณแม่ครัวใช่ทำอาหารให้เด็ก
ค่ะ คือพูดกันมาถึงตรงนี้แล้วก็คืออยากจะให้เหมือนแบบโชว์เพลงเนาะสักหน่อยมีท่าอะไรน่ารักน่ารักมาโชว์แฟนๆกันบ้างวันนี้
ฝั่งฝั่ง
เอาเอาเอาใครก่อนดีกว่าฝั่งไหนก่อนดีกว่า
ฝั่งนู้น
เป่ายิงฉุบไหม
เป่ายิงฉุบเสียงดวงหน่อย
แพ้แน่เลย
จะตังเกี้ยนแล้ว
เราไม่มีดวงเลยอะเราส่งตัวแทนได้ไหมอะใครแบบว่า
พี่อะพี่ไข่นี่แหละ
ตัวแทนตรงกลางเลย
จริงเหรอ
พี่มิวลีเขาบอกว่าแบบเขาเป็นคนมีดวง
จริงเหรอ
เออ
มาเลย
งั้นเราส่งนี่เลย
ลองลอง try try
ลองดูลองใช่เอาเลยสองคนนี้
ทำเยอะมี
ชุบ
แล้วหมดแล้ว
ไม่แล้วถ้าจังเก้นจริงๆก็คือแพ้แต่รอบแรกคือร้องไห้แล้ว
นั่งรอสามชั่วโมง
ไม่ได้ชนะก็คือ
ฝั่งหนูเริ่มก่อน
อ่า
อ้าวใช่ไหม
ชนะเริ่มก่อน
ไหนอ่ะ
ไปเลย
ได้อันนี้เราก็สัญญา
โอเคได้ครับผม
หนึ่งสองสาม
ฉันส่งวิ้งสามครั้งของคนที่เธอส่งวิ้งสามครั้งจากใจไปให้เธอ มันแทนการสื่อสารที่ชัดเจนกว่าคำพูดไหม ให้เป็นเสียงกระซิบที่ส่งมาจากในดวงตา
ให้เธอรู้ว่าฉันชอบเธอนะ มอบสัญญาณด้วยการขยิบตา
เนาะอ่ะถึงคราวเราแล้วค่ะแพนกวิน
จริงๆของเราแบบว่าแบบมันท่ามันอลังการมากจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ต้องเต้นต้องลุก
เอาไหมเอาไหม
แต่พื้นที่มัน
ได้นะ
โชว์ท่า
เราสามคน
หรือว่าพี่ไข่เป็นตัวแทน
ไม่หรือว่าสามคนเนี้ยเต้นแล้ว
ไม่สามคน
สามคนอ่ะ
ร้อง
อยากได้ท่อนไหน
ท่อนฮุกไหม
ท่อนฮุก
เห็นไหมคะ นุ่น บี เอ็น เค ต้องออกไหมคะ
อยากลองไหมคะอยากลองเต้นอะไรอย่างงี้
นั่งสัมภาษณ์ดีกว่า น่าจะไม่ถนัดอ่ะ
โอเคหนึ่งสองสาม วิ่งไปสิแพนกวินอย่าหยุดอยู่แค่ตรงนั้น ไม่ได้น่าชอบเขาใช่ไหมเป็นไงต้องเป็นกัน วิ่งไปสิแพนกวินเพราะเธอยังไม่ขยับคงไม่นับหนึ่งสักทีนะวิ่งไปข้างหน้ากัน ลายใหญ่มากคนนี้เต้นลายใหญ่ตลอด
โอเคก็คือ ห้องมันเล็กเกินไปสำหรับแบบเออพลังของสาวๆเนาะวันนี้เออก็น่ารักสดใสเนาะตามสไตล์
ใช่
บี เอ็น เค ใช่ไหมคะอ่ะสุดท้ายเนาะก็อยากจะให้ฝากผลงานหน่อยจะมีอะไรให้แบบแฟนๆได้ติดตามกันบ้าง
ค่ะ ก็ฝากด้วยนะคะซิงเกิลที่ เก้า ค่ะ Heavy Rotation ก็จะมีเพลงวิ่งไปสิเพนกวินแล้วก็
วิงสามครั้งนะคะ
อ่าก็อื่นๆงานจับมือ
ก็มีการเป่ายิงฉุบเมื่อกี้ด้วยที่แบบว่าคนอาจจะงงว่าจังเก้นคืออะไรไม่เข้าใจจังเก้นคืออะไรคะพี่ไข่
จังเก้นก็คือการเป่ายิงฉุบนั่นเองค่ะ ซึ่งงานนี้นะคะเราก็จะคือที่ผ่านมาเนี่ยเรามีการเลือกเซมัสึจากการผู้บริหารเลือกหรือว่าเป็นงานเลือกเป็นงาน General Election ที่แฟนคลับโหวตกันเข้ามาแต่ว่าครั้งนี้คือเราต้องพึ่งพาดวงของเราเองค่ะ คือใครเป่ายิงฉุบชนะก็คือได้เป็น center เลย ได้ออกเพลงเลย
ทำบุญอย่างเดียว
กับดวง
ทำบุญเลยอะทำบุญ
ใช่ไหมคะก็คือเนี่ยอ่ะอย่างอย่างเมื่อกี้น้องเอ่อฝั่งนี้คือเหมือนแบบแพ้ใช่ไหมคะแล้วทำไมฝั่งนั้นได้เริ่มก่อน
เรา
เราตกลงกัน
เราไม่ได้ตกลง
เราแอบชอบ
มันก็เป็นไปตามสัญชาตญาณ
เพราะว่าเราไม่เต็มเรานี่
เออใช่ใช่
รักไก่เล็กน้อย
รักไก่นิดนึงใช่ไหมโอเค
ก็งานนี้นะคะจะจัดขึ้นวันที่ ยี่สิบหก กันยายนนี้แล้วนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณแฟนๆ ทุกคนเลยนะคะ ที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่า
บัตรขายหมดแล้วภายในสองชั่วโมง
ส่วนงาน mini handshake นี่ไงนะคะ
mini handshake ใช่ไหมคะ คือตลอดทั้งเดือนนี้ทั้งเดือนเลยนะคะ เรามีงาน mini handshake ของเราอยู่ค่ะ ซึ่งจะเป็นการจัดแบบว่า new normal new style นั่นเองครับผม ก็คือจะมีการทั้งเราใส่แมสแฟนคลับใส่แมสแล้วก็ใส่ถุงมือด้วยค่ะ เป็นการจับมือกันผ่านถุงมือค่ะ แต่ว่าความรักนี่ไม่ได้ลดลงไปเลยนะคะผม
อะไรนะ
เต็มเปี่ยม
บอกว่าเชื้อโรคอะมันลดลง แต่ว่าความรักของเรานี่ไม่ลดลงเลย ก็อยากให้ทุกคนนะคะมาแวะเวียนกันมาแวะเวียนมาจับมือกันนะคะผมเพราะว่ามั่นใจได้เลยว่าความปลอดภัยนี่คือที่หนึ่งแน่นอนเลยค่ะ
ก็หลังจบจากงานนี้ใช่ นะคะในช่วงของเดือนธันวาคมนะคะจะมีงาน
อืม
Sport Day ค่ะซึ่งว่าครั้งเนี้ยค่ะ
อืมอืม
จะบอกว่าใหญ่กว่าครั้งเดิมอีกค่ะ เพราะว่าเราจะมีทั้ง
อืม
บี เอ็น เค รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามแล้วก็ ซี จี เอ็ม ค่ะใช่ค่ะ
ด้วยครบถ้วนมาก
ครบถ้วนมากใช่ค่ะ
แน่นเลยทีเดียวใช่ไหมคะ
ส่วนรายละเอียดก็สามารถติดตามได้ที่เพจ บี เอ็น เค Facebook นะคะ
อืมโอเคค่ะโอเคสำหรับวันนี้นะคะห้องรับแขกข่าวสดนะคะก็ขอขอบคุณน้องๆมากนะคะที่แวะมาแบบฝากผลงานดีๆกันนะคะแล้วก็สำหรับแฟนๆนะคะที่เอ่อจะติดตามน้องๆก็ติดตามได้ในเพจ
ค่ะ
Facebook ที่น้องๆแจ้งไปเมื่อสักครู่สำหรับวันนี้นะคะห้องรับแขกข่าวสดก็ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบา
ย
ย